เดี๋ยวครูจะช่วยคุณปลดล็อก ฟรีค่ะ ครูสิตาจะช่วยคุณปลดล็อกทางการเงินฟรีในคลิปนี้นี่คือสุดยอดคลิปจากครูสิตาที่จะทำให้คุณหลุดพ้นวิบัติทางการเงินทุกอย่างค่ะ คุณต้องปรับที่อารมณ์ก่อนพออารมณ์ปุ๊บคุณรับภาษาครูไปค่ะคุณถึงจะพลิกชีวิตค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ก่อนก่อนรับภาษาค่ะรับภาษาไปปากพูดแต่ใจหงุดหงิดมันไม่เห็นผลละค่ะคุณขาครูจะนำคุณปลดล็อกภาษาทางด้านการเงินของคุณเมื่อกี้คุณพูดไปแล้วค่ะเกี่ยวกับภาษาทางการเงินที่ยอดแย่ของคุณและมันฝังอยู่จิตใต้สำนึกค่ะและมันโปรแกรมแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันต่อให้คุณรวยกี่ครั้งคุณก็กลับมาลำบากเหมือนเดิมค่ะ ต่อให้ตอนนี้คุณมีผัวเลี้ยงค่ะแต่ชีวิตคุณช่างไม่มีความสุขเหลือเกินค่ะ ต่อให้คุณมีชีวิตที่วิลิศมาหราขนาดไหนแต่ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณมันจดจำแต่เรื่องราวลบๆค่ะคุณไม่มีทางค่ะที่จะดึงดูดการเงินมากมายมหาศาลเข้ามาหาคุณได้ค่ะ